สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาบอกวิธีทำขนมตาลนะคะ ขนมตาลของเรานะคะก็จะมีส่วนผสมดังนี้ค่ะก็จะมีมะพร้าวนะคะมะพร้าวนี้จะใช้มะพร้าวทึนทึกนะคะแล้วก็น้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า ยี่ห้อใดก็ได้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตาลที่คั้นมาแล้วนะคะ แล้วก็กะทินะคะกะทิคั้น อันนี้ก็จะเป็นกระทงนะคะกระทงนี้เราก็ทำไว้บางส่วนแต่เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีทำกัน ว่าทำกระทงนี้ทำแบบไหนนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เราก็มาดูขั้นตอนของการทำกระทงนะคะ เอาสองใบนี้มาประกบกันนะคะ แล้วก็ตัด นะคะ ตัดช่วงปลายออกนิดนึง แล้วก็ ส่วนนี้ก็ตัดจะอยู่ที่ประมาณ4นิ้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ความยาวของ ตัวกระทงอ่ะ4นิ้วความกว้างก็อยู่ประมาณ3นิ้วนะคะ แล้วก็เอามา จีบนะคะก็จะใช้นิ้วชี้กดลงไปด้านนี้ก็กดลงไปนะคะก็จะเป็นจีบ เสร็จปุ๊บเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็เอาแม็กเนี่ยนะคะมาติด เนี่ยค่ะก็จะออกมาเป็นกระทงแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ มาพับด้านนี้นะคะเหมือนกันเลยค่ะเอานิ้วชี้กดลงไปนะคะ ทั้งสองด้าน แล้วก็ แม็กเนี่ยนะคะก็จะออกมาเป็นกระทงสวยงาม กระทงที่เราทำเมื่อกี้นะคะก็เสร็จเป็นบางส่วนนะคะเนี่ยค่ะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะส่วนผสมของเรานะคะก็จะมี แป้งข้าวเจ้านะคะครึ่งโลนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งโลเหมือนกันค่ะ อันนี้ใช้4ขีดนะคะตาลใส่ลงไปเลยนะคะ เมื่อกี้เราลืมบอกตอนต้นนะคะว่าจะมี ผงฟูใช้ของเบสฟู้ดนะคะใส่ลงไปด้วยนะคะ ใส่ประมาณ2ช้อนค่ะ หลังจากนั้นมะพร้าวกะทินะคะก็จะใช้ประมาณครึ่งโลนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะว่าส่วนผสม จะต้องคนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะก็ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะคะเราก็จะทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามานึ่งกันเลยนะคะ เราก็มาเรียงกระทงกันเลยนะคะ ค่ะแล้วก็เอา ส่วนผสม เนี่ยค่ะหยอดลงไปเลย ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ถ้าล้นเกินไปนะคะเดี๋ยวตาลเขาจะฟูขึ้นมาอีก ต้องหยอดให้พอดีพอดีนะคะประมาณนี้นะคะ ก็เอามะพร้าวนะคะโรยหน้าเลยนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยนะคะ ก็ครบครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ เข้าไปดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยจริงๆ ค่ะ เดี๋ยวเราก็เจอกันที่โต๊ะอาหารนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ขนมตาล เนี่ยค่ะ ทำไม่ยากเลย อย่างที่บอกนะคะ ตามสูตรนั้นเลยค่ะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ สวยมากเลยค่ะ ยังไงก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ข้างใน เนี่ยค่ะ นุ่มนวล น่าทาน